พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็ก ใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีจีบอนมาช่วยฉันที ฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอ จีจีบอนเก่งสุดๆไปเลยขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอ ฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
ตอนที่1ราชาแห่งยุคไดโนเสาร์
เนี่ย น่าตื่นเต้นละสิ มันน่าสนุกใช่ไหมล่ะ
ว้าวไดโนเสาร์สายพันธุ์ไหนกันนะ
ดูไปแล้วเหมือนเคี้ยวอันเล็กๆเลย
เคียวเหรอ นึกออกแล้ว ฟอสซิลนี้ ต้องเป็นเทอริซิโนซอรัสแน่นอน
แต่ฉันจำได้ว่ากรงเล็บเทอริซิโนซอรัสยาวมากแต่อันนี้มันเล็กมากเลยนะ
อาจจะเป็นลูกไดโนเสาร์ก็ได้หรือไม่ก็สปีชีส์ย่อยที่ไม่เคยถูกค้นพบถ้าเป็นแบบนั้นจริง ถือว่าเราค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่เลยนะเนี่ย
ไปกันใหญ่นายก็แค่เดาสุ่มอะไรไปเรื่อยเปื่อย
มันก็ถูกของนายและจะด่วนสรุปไปเองไม่ได้ นี่งั้นเราย้อนเวลากลับไปในยุคไดโนเสาร์ให้เห็นกับตาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้หมายถึงแบบนั้น
วูดดี้ฟิเดลเตรียมปฏิบัติการเฮ้ยฟิเดลอย่าลืมบันทึกข้อมูลนะ เฮ้อ เอา เราจะย้อนเวลาไปตามหาไดโนเสาร์ที่มีกรงเล็บรูปเคียว มันอาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลาย ฉันเจอแล้ว
อืม
ฮ่า โอ้ ฮ่า เฮ้ โอ้ ฮ่า เฮ้ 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 วูดดี้เย็นไว้ฉันจะปกป้องนายเอง เฮ้ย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  เออโอ๊ยโอ้โห
เออ พิว
อ้า เฮ้ยเออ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 
ฮะ
เออเออ
เฮ้ยจีจี
เออ
เมื่อไหร่นายจะดึงสติได้สักทีอ่ะ
เออ ห้อยบนต้นไม้ก็ยังดีกว่ากระแทกพื้นนะ
เฮ้ย
ใครจะลำบากลำบนมาอยู่ในป่าทึบขนาดนี้กันนะ
สำหรับเทอริซิโนซอรัสแค่นี้ไม่สะเทือนพวกมันหรอก
เทอริซิโนซอรัสฮัลโหล อยู่ไหนกัน ไปหลบอยู่ไหนกันนะ
เออ
หืมหืม
เฮ้ย เออฉันรู้สึกเสียวหลังแวบๆ
เฮ้ย ดูนั่น เทอริซิโนซอรัสมาแล้ว
ตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะ
ใช่แล้วเริ่มบันทึกข้อมูลได้เลย ฟิเดล
เริ่มยืนยันตัวตน เป้าหมายผิดพลาด
หาเป้าหมายผิดพลาดเหรอ
เห็นไหมฉันบอกนายแล้วว่าฟอสซิลนั่นไม่ใช่เทอริซิโนซอรัสกรงเล็บของมันโค้งแล้วก็ยาวไม่เหมือนกับฟอสซิลที่เราขุดพบเลย
งั้นไดโนเสาร์ที่เราตามหาคือตัวไหนกันแน่ เฮ้
เฮ้ย
ย เออเออเออ เออ
เนอะ
ทีเร็กซ์นี่
ฮะทีเร็กซ์จริงด้วยจีจีรีบเผ่นเร็วให้ไวเลยเฮ้ยทำอะไรของนายอะ
วูดดี้มาดูสินี่ไดโนเสาร์กินเนื้อที่ทรงพลังที่สุดในโลก ปากใหญ่เบ้อเริ่มเลยกรามใหญ่ๆของมันบดขยี้ได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่ดูกรงเล็บของมันถึงจะแหลมคมมากแต่ถือว่าเล็ก เดี๋ยวนะแหลมคมแต่เล็กงั้นเหรอฟิเดล
เริ่มยืนยันตัวตน ยืนยันสำเร็จ เริ่มบันทึกข้อมูลนิเวศวิทยาของ T-Rex
สุดยอดไปเลยวูดดี้ เจอตัวมันแล้วสรุปว่าฟอสซิลที่เราตามหาก็คือทีเล็กซ์
นี่ไม่ใช่เวลามาปล้ำแล้วรีบเผ่นก่อนไม่งั้นโดนงาบแน่
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจ็บอ่ะ
โอ้
ก้นช้ำหมดแล้ว
ย จะทำอะไรอ่ะซ่อนดีๆ
จะมัวซ่อนอยู่ได้ยังไงเราต้องบันทึกข้อมูลนะ
เฮ้ย
เจ๋งสมคำร่ำลือ
ไปเร็ว มันใช่เวลามาอวยไหม
ก็มันเจ๋งจริงๆนี่นายก็เห็นนี่ไม่มีอะไรหยุดมันได้สุดยอดไปเลย
กว่าจะบันทึกข้อมูลเสร็จโดนมันจับกินก่อนแน่
พี่เดวช่วยพวกเราด้วย
เริ่มการวิเคราะห์ ตรวจพบภูมิประเทศที่ขรุขระจำเป็นต้องใช้ยานพาหนะเพื่อเดินทาง
โอ้ เฮ้ย บันทึกได้ดีไม่มีสะดุด
ตอนนี้ก็ได้เวลาเพ่นแล้วพวกเรา ฮะ ทีนี้มันตามเราไม่ทันแน่ ฮะ จะ
หลบก็ไม่ได้จะหนีก็ไม่พ้นทำไงดีทำไงกันดี
หรือว่าเราจะจับมันมัดดีล่ะ ฮะ
จับมัดเหรอ
จับมัดเหรอ เถาวัลย์งั้นเราจะล่อให้มันเข้าไปติดเถาวัลย์ในป่า เอาละจับแน่นๆนะ
ทำไมมันไม่ติดกับล่ะ
เฮ้ย เอ้ย
ใครเป็นตัวต้นคิดเรื่องบ้าๆแบบนี้กัน
จากข้อมูลชี้ว่าความคิดบ้าๆนี้มาจากจีจีและวูดดี้
มันมาแล้วหรือว่าเราจะจับมันมัดดีล่ะ
จะหลบก็ไม่ได้จะหนีก็ไม่พ้นทำไงดีทำไงกันดี
ฮะ
จับมัดเหรอ
จับมัดเหรอ เถาวัลย์งั้นเราจะล่อให้มันเข้าไปติดเถาวัลย์ในป่า เอาละจับแน่นๆนะ
ทำไมมันไม่ติดกับล่ะ
เฮ้ย เอ้ย
ใครเป็นตัวต้นคิดเรื่องบ้าๆแบบนี้กัน
จากข้อมูลชี้ว่าความคิดบ้าๆนี้มาจากจีจีและวูดดี้
มันมาแล้ว เย้มันติดกลับแล้วมันติดกลับแล้ว
การบันทึกข้อมูล T-Rex เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ภารกิจสำเร็จแล้ว ทีนี้ก็กลับกันได้แล้ว จีจีนายมัวรออะไรอยู่อะ
นายยังจำที่ฉันพูดได้มะ
ว่า
กรงเล็บของมันเล็กมากๆมันเลยแกะเถาวัลย์ออกไม่ได้
งั้นก็เป็นจังหวะที่เราควรรีบเผ่นไม่ใช่เหรอ
แต่ดูไปมันก็น่าสงสารอยู่นะ
เดี๋ยวกว่าจะจับมันได้เหนื่อยแทบแย่อยากหนีป่าราบอีกหรือไง
ถ้าเราช่วยมันก็ไม่แน่นะมันอาจจะอยากเป็นเพื่อนเราก็ได้ ฮะ เห็นไหม มันยิ้มหวานให้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ทำไมมันหักมุมแบบนี้ล่ะ
เตือนนายแต่แรกแล้วในสายตาทีเร็กซ์ฝันไปเถอะเขาว่าเพื่อนลาปากเท่านั้น
ตัวแทนดวงดาวเดินทางท่องเวลาและอวกาศ เราได้ผ่านการผจญภัยอันตื่นเต้นกันมาแล้ว ทีนี้มาดูข้อมูลที่ฟิเดลบันทึกไว้กันดีกว่า ทีเร็กซ์เป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดที่อาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลาย ลำตัวมีความยาวเกิน 12 เมตรและมีความสูงประมาณ 6 เมตร ว้าวมันสูงกว่าฉันต่อตัวกันหลายคนเลยล่ะ ทีเร็กซ์เป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ที่ดุร้ายที่สุดมันมีปากและฟันที่ใหญ่และทรงพลังมาก และฟันของมันยังแหลมคมเหมือนกับมีดเลยล่ะ ถ้าโดนมันกัดเข้าแล้วก็เว้ย นอกจากปากแล้วมันยังมีหางและเท้าที่ทรงพลังอีกด้วย กรงเล็บเท้าหน้าน่าจะเป็นจุดอ่อนเพียงอย่างเดียวของมัน ถ้าเธอบังเอิญไปเจอทีเร็กซ์ในป่า ให้ทำตามอย่างที่ฉันทำคือจับมันมัดปากด้วยเถาวัลย์ซะ แล้วรีบเผ่นให้ไวอย่าได้คิดจะไปผูกมิตรกับมันเด็ดขาด
ในท้องฟ้าสีแดงกว้างกว้างฉันกว้างใหญ่ใส่ชุดสีแดงแดงมาพร้อมพุงกลมใหญ่ พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็กใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีจีบอนมาช่วยฉันทีฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอจีจีบอนเก่งสุดๆไปเลยขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอฉันช การผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
MCN Global MV Group.